สวัสดีครับ สวัสดีวันศุกร์ที่ 23 กรกฎาคม 2564 คริสตศักราช 2021 นะครับ เวลาตอนนี้ก็ 07:30 น.โดยประมาณนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มาต่อกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาเล่นลูกกลิ้งท่า basic ครับ หลังจากการวอร์มร่างกายได้ที่แล้วใน 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ การเล่นลูกกลิ้งนะครับ ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่าแน่นอนอยู่แล้วว่าถ้าเราเล่นเป็นประจำขยันเล่นเช้าเย็น ร่างกายเราจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีแน่นอนครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นสองทั้งนี้ทั้งนั้น ถ้าเกิดว่าเราเล่นใหม่ๆนะครับ เราเล่นไป1วัน วันที่2เราจะมาเริ่มเล่น ถ้าเกิดเรารู้สึกปวดกล้ามเนื้อ ปวดหน้าท้อง ปวดแขนนะครับ นั่นคือการบ่งบอกว่าร่างกายเรากำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี กล้ามเนื้อที่ดีของเรากำลังจะเกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อซิกแพคไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อแขน กำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี ให้เราท่องไว้เลยว่าสุขภาพเราจะเริ่มดี เริ่มจากการ ออกกำลังกาย ขยันทำทุกวันดีแน่นอนครับอ่ะในคลิปนี้ผมก็จะมาเล่นท่า basic นะครับอัดเต็มที่ในยกแรกนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับสามทั้งนี้แล้วนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เวลาที่เราเล่น ถ้าเกิดว่ามันยังปวดปวดก็ค่อยๆฝืนดันๆหน่อยทางนี้นะครับ ดันๆหน่อยนิดนึงปวดแล้วก็ ค่อยๆดันออกไปนะครับ แน่นอนปวดครับ เล่นเช้าๆเนี่ยมันจะฝืนนิดนึง แต่ถ้าผ่านไป1ครั้ง2ครั้ง3ครั้ง นะครับ แล้วมันก็จะดีเองนะครับ เอาเริ่มครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40 เดี๋ยวขอจัดพื้นที่นะครับ